สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆเนาะค่ะ ประมาณสามโมงค่ะ วันนี้สิพากันย้ายเฮือไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ย้ายไปแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันมันขึ้นขึ้นง่ายเนาะค่ะ แต่ขึ้นง่ายเนาะค่ะเนาะเนี่ย น้ำน้อยหน่อยเนาะคันเอาหินลงไปคือจั่งน้ำมัน จั่งน้ำติดอัน ขี้อยู่พี้เด้อค่ะนี่ บาดนี้เอาไปเป็นจักสิบเมตรนี่ค่ะน้ำมันก็เลยคือทรงน้อยเนาะค่ะแต่ว่ามันก็จะเลิกอยู่ อืม ทางบ้านเพิ่นก็ นี่แล้วเนาะค่ะ